สวัสดีค่ะอาจารย์เยานะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพามาเขียนโปรแกรมต่อนะคะ ในส่วนของระบบการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ใน EP นี้จะเป็น EP ที่ 20 แล้วนะคะ ที่อาจารย์ลงคลิปวิดีโอไปนะคะ เรื่องของระบบการขายออนไลน์นะคะ มีคอมเมนต์มาว่าอยากให้อาจารย์ช่วยทำในส่วนของการ ขายสินค้าในหน้าแคตตาล็อกนะคะ ในกรณีที่สินค้าหมดสต็อกหรือเป็นศูนย์นะคะ ลูกค้าจะไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ ให้แจ้งเตือนว่าสินค้ารายการนี้หมดแล้วนะคะ สินค้าหมดนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำให้นะคะ ก็คือที่อาจารย์ลองทำไว้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ากรณีที่สินค้ารายการใดนะคะ หมดแล้วนะคะ เป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็จะขึ้นเลยข้อความนะคะ ตรงนี้ตรงปุ่มเลยว่าสินค้าหมดนะคะ ไม่สามารถที่จะคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราดูคอนเซปต์ตรงนี้ที่อาจารย์ เช็คดักในเรื่องของรายการสินค้าหมด เราอยากจะขึ้นเป็นรูปกากบาทว่าสินค้าหมด ยังไงก็ได้พอเช็คเงื่อนไขเจอแล้วสามารถที่จะปรับแก้ไขข้อความและแสดงผลรูปภาพได้เลยนะคะ แต่ตัวอย่างนี้อาจารย์ถามว่าถ้าเกิดว่ากรณีสินค้าเป็นศูนย์อาจารย์ก็จะขึ้นปุ่ม button ตรงนี้เนาะว่าสินค้าหมด แล้วก็ไม่สามารถที่จะคลิกไปแสดงรายละเอียดสินค้าได้นะคะ ส่วนสินค้ารายการอื่นที่ไม่เป็นศูนย์ก็ยังสามารถที่จะสั่งซื้อได้ นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสั่งแอดรายการได้ปกตินะคะ โอเค อ่ะ ตัวนี้ที่อาจารย์ทำไว้เนาะจะเป็น หน้านี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กันนะคะ ว่าสินค้าหมดก็จะให้ขึ้นปุ่มเนาะ แต่เดิมที่อาจารย์ทำไว้ที่ทำไว้ให้เนี่ยก็คือถ้าที่อาจารย์ให้แสดงสินค้าที่โชว์มาในกรณีที่สินค้านั้นมีพร้อมขายคือไม่มีรายการสินค้ามีจำนวนสินค้าไม่ต่ำกว่าศูนย์ก็คือให้แสดงผลนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำเคสให้ดูว่าถ้าเราอยากจะโชว์ว่ารายการสินค้าตัวนี้มีแต่ถ้าหมดก็คือก็ขึ้นแสดงข้อมูลสินค้าไว้แต่บอกว่าสินค้าเนี่ยหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมาปรับเปลี่ยนโค้ดนิดนึงขึ้นอยู่ว่าใครจะเอารูปแบบไหนไปใช้งานละกันนะคะ แต่เดิม ข้อมูลรายการสินค้าเราก็จะมีแบบนี้นะคะ อาจารย์ให้ดูในส่วนของตัวฐานข้อมูลนิดนึง ในตัว Table Product นะคะ ตรงนี้นะ ในส่วนนี้อาจารย์ลองปรับทดลองแล้วนะว่ามี2รายการเนาะเป็นศูนย์นะคะ ก็คือตัว หนังสือ HTML5 กับ Excel ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์นะ2รายการนะคะ ทีนี้สองรายการตรงนี้ที่เดิมเราทำไว้อะก็คือถ้าสินค้าเป็นศูนย์จะไม่โชว์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองปรับแก้เนาะ แล้วก็ เมื่อวิดีโอคลิปที่ 19 EP ที่ 19 นะคะ อาจารย์พาทำตัว สไลด์ตัวแบนเนอร์แล้วเนาะ ส่วนนี้ เดี๋ยวเช็คส่วนของเมนูนิดนึง ในส่วนนี้อาจารย์ได้ทำหน้า Index นะคะ แล้วก็ลิงก์ถ้าคลิกที่ Home ตรงนี้ก็จะไปที่ Index เนาะหรือคลิกที่ตัว My Shop ก็จะมาที่หน้า Index ส่วนตัว เมนู Product ก็จะไปหน้านี้แสดงข้อมูลสินค้านะคะใครจะใส่หัวข้อข้อความอะไรก็ตกแต่งได้เลยนะคะ ตรง dropdown เมนูตรงนี้อาจารย์ไม่ออกเผื่อเราจะใช้ลิงก์เมนูอะไรก็สามารถทำได้เนาะเป็นตัวอย่างไว้ ส่วนหน้านี้ก็จะไปหน้าแอดมินที่จะเข้าส่วนของระบบ ไปหน้า หลังบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเช็คลิงก์ตรงนี้นิดนะคะครั้งแล้ว อาจารย์ไม่ทางบอกเนาะว่าอาจารย์แก้ไขส่วนเมนูนะคะ ให้เช็คเมนูนิดนึง ไฟล์เมนูอยู่ที่ข้างนอก ไฟล์เมนูตรงนี้นะ อาจารย์แก้ไข ส่วนนี้แล้วนะคะ ส่วน Home เมนู Home ตรงนี้อาจารย์ให้ลิงก์ไปที่ index.php นะคะ ก็จะไปหน้าที่มีส่วนของแบนเนอร์นะคะ แล้วก็ตรง My Shop ตรงนี้ก็จะลิงก์ไปที่ตัว index นะคะ เหมือนกัน ในการแก้ไขเมนูเราสามารถมาปรับแก้ได้เลยนะ คะ copy เพิ่มอะไรได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้ส่วนนี้อาจารย์จะมาทำ ในหน้าของ Show Product เนาะให้แจ้งรายการ สินค้าว่าสินค้าหมด อาจารย์จะปรับแก้ที่ไฟล์ Show Product นะ ตอนนี้ไฟล์ Show Product เราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไปดูโค้ดกันนะคะ ไปเปิดโค้ด ในไฟล์ของ Show Product มาปรับแก้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์ทำต่อเนื่องเนาะถือว่าพวกเราได้เขียนโปรแกรมมาตามที่อาจารย์สอนแล้วนะคะ ส่วนของแสดงข้อมูลสินค้าก็จะมีไฟล์ Show Product แล้วนะคะ ก็มาทำเพิ่มให้ตามที่คอมเมนต์ที่อยากจะให้อาจารย์ลองทำปรับแก้ให้นะคะ ส่วนของ Show Product ตรงนี้นะ ไฟล์นี้นะคะ แต่เดิมเราเขียนกันไว้นะคะ ก็คือจะมี เนี่ยค่ะคำสั่งselect เนี่ย select star from คือ แสดงข้อมูลของสินค้าของใช้เป็น product ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ where ด้วยamount ตัวนี้นะคะ amount ตัวนี้ก็คือamount จำนวนสินค้านะคะว่ามากกว่าศูนย์เนี่ยก็จะให้แสดงผลนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไปดู field นี้นะคะจำนวนนะ เนี่ยค่ะ ก็คือเราเปรียบเทียบเงื่อนไขไว้ว่าถ้ามากกว่าศูนย์ก็คือตั้งแต่1ขึ้นไปอ่ะก็จะให้แสดงโชว์รายการสินค้านะคะ ทีนี้อาจารย์จะมาปรับเปลี่ยนนะคะ อาจารย์ขอ copy ตอนนี้เราจะโชว์ทั้งหมดเนาะแต่เราจะมาดักเรื่องของการคลิกปุ่มถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์ก็ไม่สามารถคลิกสั่งซื้อได้นั่นเอง ขอคอมเมนต์ตรงนี้บ้าง คอมเมนต์ไว้นะคะ อันนี้อาจารย์มาปรับแก้ว่าอาจารย์ลบเงื่อนไขตรงนี้ออก คำสั่ง order by นี้จัดเรียงแสดงข้อมูลสินค้าตามรหัสนะคะ กรณีถ้าโค้ดเป็นแบบนี้แสดงว่าสินค้าทุกรายการไม่ว่าจำนวนสินค้าจะเป็นศูนย์หรือมากกว่าศูนย์จะแสดงทั้งหมดนะคะ ทีนี้หลักการที่เราจะมาดักว่าอาจารย์จะดักในส่วนของปุ่ม แสดงผลตรงปุ่มรายละเอียดตรงนี้นะคะ ก็คือหมายความว่า ถ้าสินค้าหมดแล้วก็สินค้าเป็นศูนย์ก็จะขึ้นปุ่มสีแดงว่าสินค้าหมดนั่นเองนะคะ แต่ส่วนไหนไม่หมดก็จะสามารถคลิกแสดงรายละเอียดแล้วก็ยืนสั่งซื้อได้แอดเข้าตะกร้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเช็คดักตรงในส่วนของปุ่ม ตรงนี้นะ เริ่มแรก หลักการทำงานก็คือเราจะต้องเช็ค field นี้นะคะ field ที่เป็นจำนวนสินค้าเนี่ยมาเปรียบเทียบว่า จำนวนสินค้าเนี่ยตัวเลขอ่ะมันเป็นศูนย์ไหมนะคะ นะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์แล้วทำไงต่อ ถ้าเป็นศูนย์ก็จะกำหนดให้ปุ่มเป็นสีแดงนั่นเอง แล้วสินค้าหมดคลิกไม่ได้นะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็จะมา กำหนดตัวแปรตัวหนึ่ง ตั้งชื่อนี้ก็ได้ ใส่ตัวแปรนะคะ อาจารย์เป็น เติมเลขหนึ่งตัวก็ได้กับ แล้วก็ ตัวแปรลงตรงนี้มา ตัวแปรนี้คือจะรับค่าข้อมูลที่เราดึงมาจาก table product นะ เป็น array ก็เอา field รับค่า field ที่เป็นจำนวนสินค้า เมาส์ตัวนี้นะคะ แต่ละรอบที่แสดงสินค้าเนี่ยก็จะส่ง อาจารย์ก็จะเช็คว่าจำนวนสินค้าในรายการแต่ละรอบที่วนลูปเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ ก็จะเก็บเป็นตัวเลขเนาะ เสร็จแล้ว ทีนี้อาจารย์จะมาใช้คำสั่ง if ในการตรวจสอบนะคะ คำสั่ง if ใน รูปแบบของ PHP If ก็จะเช็คคือนี้ ที่ อาจจะเขียนน้อยกว่าหรือเท่ากับแล้วกันน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะสั่งให้ทำอะไรนะคะ ตรงนี้ก็แสดงค่า อาจารย์จะ copy ตัวนี้มาลิงก์ด้วยนะ copy ใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปแก้นะ copy ใส่ตรงนี้ แล้วก็ else ถ้าเกิดว่า จำนวนสินค้ามากกว่าศูนย์เนี่ย ก็จะให้แสดงค่าปุ่มปกติเนาะปุ่มนี้ นะคะ แสดงค่าปุ่มปกติ โอเค โอเค จริงๆอาจารย์อยากจะให้ทำแบบนี้นะคะ ทีนี้ส่วนนี้ รูปแบบของไอตัว อันนี้เป็นเขียนเป็นรูปแบบของ HTML เนาะ อาจารย์อยากเขียนให้เป็นอิสระในรูปแบบของ HTML เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็จะมาปิดแท็ก PHP นะคะ ในส่วนที่จะต้องใส่คำสั่ง PHP นั่นเอง อาจารย์เปิดแท็กตรงนี้ ปิดแท็ก PHP หนึ่งแท็กแล้ว ทีนี้เราต้องเปิดแท็ก แล้วก็ปิดแท็ก ที่อันนี้ก็เปิดแท็ก ปิดแท็กตรงนี้ เรียบร้อย ที่อาจารย์เปิดปิดแท็กตรงนี้เยอะเพราะว่า เราก็สามารถเขียนคำสั่งของแท็ก HTML ได้อย่างอิสระนะคะ ไม่ต้องเอามาเขียนอยู่ในรูปแบบของ PHP เนาะ ให้เข้าใจหลักการตรงนี้แต่คำสั่งมันจะครอบคลุมนะคะปีกานี้ แล้วก็ปีกา else เพียงแต่อาจารย์เอาแท็กของ HTML มาครอบมัน แท็กของตัวทีแท็กของ PHP นะคะ ตรงไหนที่เป็นคำสั่งของ PHP เราก็จะครอบด้วยแท็ก PHP เนาะ นะคะอ่ะทีนี้เสร็จแล้วพอส่วนนี้เราเช็คว่า เงื่อนไข if ตรงนี้ เงื่อนไขเช็คว่าจำนวนสินค้าเนี่ยถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์น่ะก็จะมาทำในปีกานี้ แสดงว่า เราสามารถกระทำอะไรว่าในส่วนของ กรณีที่สินค้าหมด ตรงนี้อาจารย์ก็จะแสดงว่า ข้อความอาจารย์ใส่ว่า สินค้าหมด สินค้าหมด แล้วก็อาจารย์ไม่ให้ลิงก์ละ ไม่ต้องลิงก์ไปแล้ว จะปิด นี่ก็หมาย sharp เลย อ่ะลิงก์ไปไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ คลาสปุ่ม button ตรงนี้นะ อาจารย์ก็เปลี่ยนคลาสให้เป็นสีแดง เปลี่ยนปุ่มให้เป็นสีแดงนะ อาจารย์จะไปเอาตัวที่ตัว bootstrap นะคะ เข้ามาที่ get bootstrap ตัวนี้นะคะ ไป search ตรงนี้ก็ได้ เข้าที่ U5.1.3 นะ ถ้าหาไม่เจอเราก็กดปุ่ม button ตรงนี้นะ button ทีนี้อาจารย์จะเอาสีนี้ว่าสินค้าหมดนะ ปุ่มสีแดง เพื่อใช้งานคลาสนี้นะคะ copy ไป copy เราก็มาใส่ตัวนี้เลย เป็น ต้องเป็นคลาสนะ อันนี้นะ button ขีด danger เป็นนี้นะ mt ขีด3นี่คือ margin top ข้างบนนะคะ โอเค แบบนี้แล้ว ทีนี้ข้างล่างก็จะเหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิมนะ save ลอง run ดูนะคะ ลอง run ดูนะ ลอง run ดู มาแล้วสองรายการนะคะสินค้าหมด นะคะ ถ้าไปที่ home home ตรงนี้รายการ ของอาจารย์ย่อแสดงผลแค่สี่รายการเนาะ อ๋อ home ส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปแก้ไขส่วนไฟล์ home ด้วยเพราะอาจารย์ดึงโค้ดไปนะคะ ไฟล์ home นะ ในส่วนของไฟล์ index อาจารย์ไปแก้ไขส่วน index ด้วย ไฟล์ index index เราก็จะมาเพิ่มส่วนนี้เอาโค้ดมา ก็โค้ดมาตัวนี้ได้เลยนะส่วนนี้เราก็มาใส่ copy วางกันแบบนี้ ทีนี้ส่วนของปุ่มตรงนี้ก็ต้องเหมือนกัน อาจารย์ก็จะมาวางทับตรงนี้เลยนะคะ ปุ่มส่วนนี้ตั้งแต่ตรงนี้นะ แท็บ PHP ถึงส่วนนี้นะคะ เราก็จะ copy ไปนะคะ copy ไปไปสู่อยู่ที่ index ตรงนี้อาจารย์ก็จะทับปุ่มนี้ไปเลยนะ ลบแล้วก็วางเลยนะ เราจะได้เป็นตัวนี้ นะคะ ส่วนอันนี้อันนี้ทำไงนี้ลบ ลบส่วนนี้ออก ที่เงื่อนไขตัวนี้นะ โอเค มี order by แล้วก็ limit แสดง จำนวนสินค้าแค่8รายการนะคะ เหมือนเดิม save นะคะ โอเคได้แล้วนะคะ คือแล้วตรงนี้สินค้าหมดนะคะ ตรงนี้สินค้าทั้งหมด เดี๋ยวอาจารย์ทำปุ่มตรงนี้เพิ่มให้นิดนึง ปุ่มแสดงสินค้าทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะ ส่วน หน้าเว็บหลักเราสามารถที่จะมาดีไซน์อะไรได้อีก อาจารย์ทำปุ่มตรงนี้ให้นิดนึง สินค้าทั้งหมด เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูว่าถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ยเราอยากจะทำปุ่มเป็นdisable คือคลิกไม่ได้ไม่มีรูปมือเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โค้ดก็ไปดูในส่วนของ button นะ มันจะมี เห็นนะ button หรือ nav อ่ะ nav menu นะคะ nav เดี๋ยวนะ nav ตัวนี้นะที่เคย ตัวนี้ค่ะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ disable ตรงนี้เมนูจะคลิกไม่ได้เนาะ มาดูโค้ดโค้ดอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะ เนี่ย เอาคลาสเนี้ยไปเรียกใช้งานในปุ่ม มันก็จะไม่เป็นลักษณะของคลิกไม่ได้นั่นเองนะคะ copy เดี๋ยวอาจารย์ลองไปปรับให้นะ สมมติทำในตัว index ตรงรายการสินค้าหมดเนี่ย อันนี้เป็นคลาสของ Bootstrap เราก็ต้องอยู่ในรูปแบบ ของคลาสตรงนี้เนาะ มีคลาสแล้วอยู่ในเครื่องหมาย double quote ตรงนี้ save ลอง run ดู โอเค จะเป็นรูปแบบนี้แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้ถ้า disable มันก็จะเป็นสีแบบ จางๆแบบนี้เนาะ คลิกไม่ได้ หรือไม่อยากให้ disable คืออยากให้เป็นแบบนี้ คลิกไปก็คลิกไม่ได้แบบนี้ แล้วแต่ไปดีไซน์แล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ลองทำเป็น disable ให้ดู ใน index นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งนะคะ เพียงแต่ลิงก์ตรงนี้มาให้ลิงก์ไปแค่นั้นเอง นะคะ หรือ อยากจะไปดักส่วนไหนหรือดักข้อมูลทั้งหมดเลยก็ได้นะ if ทั้งหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพอะไรก็ได้ ก็คือเช็คเงื่อนไขตรงนี้ ถ้าเจอว่าเป็นศูนย์อยากให้แสดงอะไรบ้าง ถ้าไม่เป็นศูนย์ก็ หลังทำงานหลัง else ปกติได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำปุ่มตัวนี้ให้อีกปุ่มหนึ่ง แสดงสินค้าทั้งหมด ขอไปเลือกปุ่ม button มาสักปุ่ม ปุ่ม button แสดงสินค้าทั้งหมด เอาสีอะไรดี สีน้ำเงินก็ได้ อาจารย์เอาดีนะคะ เป็นลิงก์ตรงนี้แล้วกัน copy เดี๋ยวเราจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่อาจารย์ copy ในหน้า index เด็กอาจารย์จะวางข้างล่างตัวนี้เนาะ วางข้างล่างนะ index ข้างล่างเลยก็ อยู่ตรงนี้ อยู่ในแท็ก div ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนตัว footer นะ อาจารย์ขอสร้าง div แท็ก div อีกแท็กนะคะ div แท็กเปิดแล้วก็แท็กปิด วางปุ่ม Ctrl V ตรงนี้ แสดงสินค้าทั้งหมด สินค้าทั้งหมด เราก็อันนี้เราก็คลิก แล้วก็ลิงก์ไปที่อะไร ที่ไฟล์ show product โอเค show product save นะคะ อันนี้ทำที่ตัว index นะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้ อยากให้แสดงข้างไหนอะข้างขวา หรือตรงกลางก็ได้เดี๋ยวจะมาแสดงข้างขวาข้างนี้ ก็ได้นะ อาจารย์ใส่ แสดงข้างขวาตรงนี้เราก็เพิ่ม คาร์ดนะคะสีแดง คาร์ด เท่ากับแล้วก็ กำหนด text อะไร text end text -end นะคะ ถ้า center text center ก็จะเป็นอยู่ตรงกลางเนาะ text start ก็จะอยู่ทางด้านชิดขวามือ text end ตรงนี้ก็จะชิด text start ชิดซ้ายมือ text end ชิดทางด้านขวามือนะคะ ปุ๊บก็จะ มาตรงนี้พอเราคลิกปุ๊บ มันก็จะมาหน้า show product ตรงนี้นะคะ โอเคปุ่ม home ก็จะกลับมาหน้านี้นะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้อาจารย์ทำให้ดูเนาะจะใช้ disable หรือว่า จะใช้เป็น ปุ่มแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ลองไปจัดดูนะคะ แสดงสินค้าทั้งหมดอยากให้มี ระยะช่องไฟข้างล่างอีกนิดนึง แล้วก็ พื้นที่ ด้านล่าง เสร็จ ไม่ไปเพราะว่า ใช้ BR ก็ได้โอเค เรียบร้อยแล้ว หรืออยากจะให้มาอยู่กลางๆก็ center เอานะคะเป็นไหม ข้อความโอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนจบวิดีโอนะคะใครยังไม่ได้ติดตามอาจารย์ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องอาจารย์นะคะ สามารถกด ที่ thank you หรือรูปหัวใจที่ในใต้รูปวิดีโอได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ